สวัสดีครับพบกับ Zero TV กับผมซีโร่นี่ผมก็จะมา Battle Phase ของ The Wall ต่อนะผมก็จะทำการบิวเหมือนเดิมมาดูผม เก่งนะผมจะบิวต่อ มันได้อารมณ์บิวนะไม่ใช่ละ ต้องรีบขึ้นก่อนนะไม่งั้นได้ตายแน่ๆน่าเรียบร้อยขึ้นแล้ว สีแดงมาแล้วครับสีเขียวจะเป็น เฮ้ยระวังระวังยิง นะครับยิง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  ป้องกันไว้ป้องกันยิงยิงยิง อ่ะกำ ใครมานูแถบนี้ ใครมาใช้ skill ระเบิด ยิง ไม่โดน สีเดียวกันนี่นะงงง ปกติผมเป็นสีแดงจนเคยชินนะก็เลยยิงไม่โดนก็ยิงพวกเดียวกันก็ไม่แปลกนะฮะ ผมนี่จะฝังกำแพงเพิ่มอีกกันเนี่ย โอเคผมทำทางไว้ก่อนแล้วกัน เผื่ออะไรก็ใช้หนีได้นะครับ เอื้อมไม่ถึงนะมือสั่น ผมต้องการ iron มีแค่3อันทำชุดเกราะไม่ได้ต้องการอีก1อันค่อยว่ากันแล้วกันเดี๋ยวค่อยหาขโมยเอาได้ง่ายดี กล่อง ก็ใช้ดินอุดไปก่อนแล้วกันนะ ง่ายดี ยิง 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 ไม่ต้องแล้วโอเคครับผม รู้สึกเมื่อกี้เหมือนใครยิงมาเมื่อกี้ น่า เทียนทีพี่น้อง ไปด้วยเอากำ โอเคครับผมต้องเตรียมสล็อตดิงไว้ก่อนเลยนะ นี่ขวานสู้อะค่ะดูจะใช้ขวานสู้ ไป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 บุกบุก ขุดออกก็จบ โอเคนะเดี๋ยวผมไปทำการฆ่าคนเอาชุดเกราะก่อนนะ ก็ขีด EXP มันก็คือขีด skill นะพอ EXP ครบ100สามารถคลิกซ้ายใช้ skill กับธนูนะส่วน creeper ก็เป็นการระเบิดตัวเองโดยที่ตัวเองไม่ได้รับ damage นะ เรียบร้อย skill พร้อม เจาะกำแพงมาเลยดีไหมอย่าเพิ่งดีกว่าเก็บไว้เก็บไว้ คือถ้าคลิกซ้ายต้องคลิกที่ธนูเท่านั้นนะจะมีธนูมาให้ ต้องคลิกที่ธนูเท่านั้นนะครับผม นะครับผม แก้ผมสร้างทางเชื่อมได้แล้ว กำลัง build sky base อยู่นะ sky base ใช่ไหม sky base ใช่ไหม มีคนมีคนมีคน ไม่รู้เรื่อง ไม่ได้เรื่อง ยิงแค่นี้ก็ยิงไม่ค่อยถูก สู้ Range Master ผมเปล่าเปล่า ซุ่มยิงเนี่ยแหละ ยิงโดนก็โดนยิงไม่โดนก็ไม่โดนยิงโดนก็ ไม่โดนอีกไม่ยิงไม่โดนเอาไม่ยิงไม่โดนเดี๋ยวโดนระเบิดปั๊ม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ๊ย ไม่ยอมตาย มาแล้วจ้าชิงชิงหนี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  นะครับหนีแล้วครับ อันนี้ก็ปลอดภัยอยู่ มาปลอดภัยแล้วมั้งเนี่ยเลือดดูเลือดดูเลือดอู้ไม่ตามมายิงต่อ โอเค เดี๋ยวไปหาขโมยของเอาแล้วกันนะเพราะมันจะมีเตาเผาอยู่บางอันก็เผาเสร็จบางอันก็เผาไม่เสร็จนะฮะ ตามกล่องเนี่ย เห็นป่ะมันจะมีของเก็บแบบเก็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 บเอาไว้เอ้ยเอาที่ไหน ตอนนี้ธนูผมก็เหลือแค่4 ลูกนะ เดี๋ยวจะฆ่าตัวตายมากเลยดาบก่อนนะ อย่างเงี้ยแหละฮะ โลกเรา จะเข้าใจก็ต้องเข้าใจมันคือโลกของเรานะ จิตชีวิตการขโมยคือจิตของการโดคือจิตเอ้ยการโดคือชีวิตจิตใจ โอ้ย งานร้องดังอยู่ตอนนั้น มีไอรอนนะที่ ปกติมันจะมีเหลือนะแต่คราวนี้มันคงจะเก็บหมดน่าจะเก็บหมดนะ อาหารผมไม่ได้ทำอีกนะนี่10 อันเนี่ยนะได้ละอาหาร มีอาหารกินแล้ว เตาเผา นี่ไงเพียบ เก็บเห็นไหมเจอละนี่นะ ชุดเกาะได้ละน่าได้ชุดเกาะแล้วเห็นป่ะครับบอกว่าให้ตู้ไม่ต้องไปหาเสียเวลา นี่วิธีที่ขี้โกงมา แล้วผมเป็นพวกชอบซ่ามากกว่าชอบบูนะชอบยิงมากกว่าชอบบูไว้พูดให้ถูก น่ะมีชุดเกราะแล้ว เดี๋ยวแค่หาลูกธนูแต่คงจะมีหรอก น่ามีชุดเกราะด้วยนะ มีชุดเกราะให้เอาไปเอาไป ธนูผมมา ไม่ ไปไปไป Wither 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 เออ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  Wither Wither โอเคไปละ แต่ผมจะไปซุ่มยิงต่อถ้าลูกธนูผมพอ จริงๆลูกธนูมันให้แค่25จริงๆผมไปอัปเกรดให้มันเป็น30นั่นนี่ ฝั่งอะไรแท้ทำไมไม่สร้างทางเชื่อม ไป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 ผม Wither ฝั่งสี เอ้ยผมงงนะตอนนี้ผมเป็นสีแดงเนี่ย Wither ไม่โดนบุกแต่พอผมเป็นสีนี้ Wither บุกกระจาย สงสัยแล้วแต่โชคมันนะแล้วแต่ตัวแล้วแต่โชคนะ ไม่ใช่เพราะว่าผมหรอก ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ผมหรอกผม ผมจะเข้าไปตุยหลังนะอยู่ว่าป่า ฮัลโหล ฮัลโหล ครับไปเลยอุ้ยร่วง เดี๋ยวกินยา กินยากินข้าว น่าได้2 บาทได้2 coin นะผม ได้ตังค์แล้วน่าทีนี้ก็อัปเกรดของได้แล้วครับผม มีทางเข้าทางนี้